สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามฟรีสไตล์นะคะ รายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนิว ต้องบอกว่าขอตัวนะคะ เป็นเจ้าบ้านนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะนิวอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ บ้านเกิดของนิวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้อยู่ในช่วงของการที่มีผลไม้เนี่ยออกมากมายเลย แล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีแขกมาด้วยนะคะในรายการเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นแขกพิเศษจริง ๆ มาจากกรุงเทพค่ะ แล้วก็มาเที่ยวที่เมืองจันทบุรี อยากสัมผัสกับชีวิตชาวสวนนะคะ แล้วก็สัมผัสกับผลไม้ค่ะ ก็คือพี่ๆทั้ง 3 คนที่ยืนอยู่กันอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ๆช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่ามาจากที่ไหนกันคะพี่
ครับผมเป็นตัวแทนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับของกระทรวงสาธารณสุขครับผม
โอ้โห อย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าใช่เลย เพราะว่าสวนที่นิวจะพาไปวันนี้นะคะพี่ๆ เป็นสวนเขาเรียกว่าสวนปลอดสารพิษ
ครับผม
นะคะเน้นในเรื่องของสุขภาพของคนที่มากินนะคะ เราอยู่กันที่ เคพีการ์เด้น นั่นเองค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปลุยสวนกันเลยนะคะพี่ๆ
ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ค่ะก็ส่วนนี้นะคะจริงๆแล้วเราทำมาเนี่ยทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเราทำโรงแรมด้วยส่วนนี้ก็เลยแตกต่างจากส่วนอื่นก็คือ1เนี่ยเราทำเป็นเกษตรอินทรีย์2ผลผลิตเราเนี่ยไม่ได้เน้นขายที่ลงหรือขายที่ตลาดทั่วไปก็คือเราเน้นที่ไปขายให้ลูกค้าโรงแรมแล้วก็ใช้ในโรงแรมของเราตอนเช้าอย่างอาหารเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลไม้พวกนี้ไปเสิร์ฟดังนั้นการทำเราก็ไม่ได้เน้นในเชิงพาณิชย์มากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม อ๋อครับผม
ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่โรงแรม KP Grand ได้นะคะที่เบอร์ 039-323-201 ถึง 10 หรือที่เบอร์มือถือก็
ครับ อืม
089-833-0645 นะคะก็ติดต่อมาได้ว่าจะมีกลุ่มกี่คนเข้ามาชิมผลไม้ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้เปิดให้แบบให้เข้าสวนแบบเหมือนเห็นป้ายแล้วเข้าสวนเพราะว่าเราจะมีคนสวนค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นเข้ามาเดี๋ยวอาจจะไม่เจอใครนะคะก็ถ้าแจ้งมาก่อนก็จะสะดวกกว่าเราก็จะได้
อืม อืม
จัดคนไว้ดูแลพาไปดูตามต้นให้อย่างนี้ค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะต่อท่านก็หัวละ200บาทนะคะ
อืม
ส่วนว่าถ้ามาเป็นกรุ๊ปแล้วก็อยากจะทานอาหารกลางวันด้วยเราก็มีบริการนะคะก็หัวละ100บาทค่ะ
อืม หมายถึงหัวละ200ก็คือสามารถชิม
ได้ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
ได้ทั้งหมดเลยก็คือชิมไม่อั้น
ไม่อั้น
โอ้โห
ขออย่างเดียวอย่าห่อกลับบ้านแค่นั้นเอง <laughs> ใช่ค่ะ
อย่าห่อกลับบ้านใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะก็ทานเท่าไหร่ก็ได้
ทานเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับโอ้ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสวนผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เป็นสวนที่ เรามีพื้นที่ของสวนมากที่สุดในประเทศไทยนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมสวนของจังหวัดจันทบุรีซึ่งจะมีความแตกต่างจากที่อื่นนะคะแล้วก็พอเข้ามาก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนสวนว่าเขาทำยังไงมาชิมต้นไม้มาชิมผลไม้สดๆจากต้นซึ่งความหวานเนี่ยมันไม่เหมือนกันกับที่เราซื้อในเข่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ปีหนึ่งก็มีเวลาแค่
อืม
3-4 เดือนเท่านั้นเองนะคะแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานเหมือนกันก็สามารถที่จะเลือกเข้ามาได้นะคะเสาร์อาทิตย์ก็ใกล้ๆนะคะไม่ไกลเดินทางเข้ามาก็อยากให้มาเป็น
อืม อืม
กำลังใจให้คนสวนด้วยนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าไปขายที่ลงขายที่โรงงานบางครั้งราคาก็ไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าถ้าพวกนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในสวนเขาก็จะได้ขายผลไม้ในอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วก็เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
อืม
นี่นะคะพี่ก็เป็นส่วนของสวนเมืองจันทบุรีนะคะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมคะ
เอ๊ะ
อ๋อ
โอ้มีเฟอร์รารี่มาด้วยครับ
โอ้มีเฟอร์รารี่มาด้วยนะคะคุณผู้ชม ลุงคะ ทางนี้เลยค่ะลุง
ลุงครับ
อันนี้คือจะเป็นรถที่พาไปชมสวนป่ะคะลุง เป็นรถที่พาไปชมสวนหรือเปล่าคะ อ๋อ เดี๋ยวขึ้นอันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะคุณผู้ชม
พาไปเที่ยวสวนหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปกับทีมงานนักท่องเที่ยวนะคะ ลุงโดดขึ้นได้เลยป่ะคะ
ครับ
อ้าว
ลุงเบรกนิดนึง
เอาละค่ะ เราจะขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม ไป นี่ โอ้โหยเป็นไงล่ะ
โอ้โห
<laughs> พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้ว
ครับผม
ลุยเลยค่ะลุง
ได้
เราจะไปเก็บเงาะกัน เราจะไปเก็บลางสาด ลงกอง โอ้นี่นะคะ ลุงพองนะคะ เป็นโชเฟอร์เฟอร์รารี่ของเราเนี่ยนะคะ ก็กำลังจะพาลงไปดูพื้นที่ของสวนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้
ได้เลย นิวครับแล้วเงาะนี่คือเขาเก็บกี่ครั้งครับ
ประมาณ2 ครั้งต่อปีค่ะ
ครั้งต่อปี
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเงาะเขาเรียกว่ารุ่น2นะคะแต่ว่าเนี่ยพี่หนูอยากจะ
อ่าฮะ
present มากเลย ระหว่างที่เรานั่งเนี่ยนะ
ระวังระวังนะครับ
เราก็สามารถเด็ด
เด็ดกินได้
นี่เห็นไหมคะสดๆแบบนี้
โอ้ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเขาสนใจที่จะมาเนี่ย มาแบบเราเนี่ยฮะ
ได้เลยพี่ติดต่อเข้ามาที่ KP Garden นะคะ แล้วก็บอกว่าคณะมากี่คนอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาได้เลย
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญนี่นะคะ สังเกตไหมคะว่าเงาะที่นิวเก็บมาเนี่ยไม่ต้องล้างเลย เพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าเป็น ผักเป็นผลไม้ปลอดสารพิษ
เป็นผลไม้ปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้ชิมแล้วหวานมากหวานมากๆเลย
เป็นยังไงบ้างพี่หวานมากนะ พี่ชิมแล้วเหรอคะ
ชิมแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูชิมบ้างดีกว่า
<laughs>
คือว่ากรอบแล้วหอมมากคุณผู้ชมคะ ผลไม้สดๆ แล้วยิ่งปลอดสารพิษด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ผลไม้เมืองจันทร์มากันได้ค่ะ ที่ KB Garden ค่ะ ค่ะพี่ๆคะทางด้านหลังเนี่ยนะคะก็เขาเรียกว่าเป็นผักพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือกระวานเคยได้ยินชื่อกระวานมากันก่อนไหมคะพี่
อืม อืม กระวานไม่ทราบอธิบายนิด
ไม่ทราบ
คือกระวานเนี่ยมันจะเป็นพืชวงเดียวกับพวกข่าพวกขิง
อ๋อ
นะคะแล้วก็สรรพคุณทางด้านยาของมันที่เป็นสมุนไพรก็คือช่วยในเรื่องของการขับลมขับแก๊สในกระเพาะต่างๆเนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยคนจันทบุรีเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มันจะมีการขึ้นของเจ้ากระวานเนี่ยเยอะเขาก็เลยนำมาประยุกต์เป็นอาหารพื้นเมืองอย่างเช่นไก่ต้มกระวานนะคะหรือว่าจะเป็นผัดเผ็ดที่ใส่กระวานนะคะสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้สุขภาพด้วย
อืม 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 โอ้โหตรงมากๆเลย
ใช่นะคะ
ตรงมากเลย
แล้วเวลาเขาทานเนี่ยครับเขาทานส่วนไหนของกะวานนะครับ
ค่ะ หัวค่ะทานเหมือนพวกขิงพวกข่าเลยก็คือนำหัวของกระวานมาแล้วก็อาจจะหั่นให้มันบางๆแล้วก็นำไปต้มกับไก่หรือว่านำไปผัดเผ็ดก็ได้โอ้ยต้องบอกว่าอร่อยมากนะคะเมนูนี้
โอ้โห สงสัยมื้อเย็นนี้ต้องมีโอกาสได้ชิมแล้ว
เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมาจันทร์ต้องชิมกระวานถึงจะมาถึงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวนอกจากกระวานแล้วเดี๋ยวเราไปดูการเดินสวนแล้วก็เก็บผลไม้สดๆจากต้นเลยดีกว่าเนาะโอเคค่ะลุงลุยกันต่อ
ครับผม น้องนิวพี่อยากกินทุเรียนจังเลย
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะอันนี้เป็นทุเรียนของพี่นะคะเอากลับบ้านได้เลยส่วนพี่อีกสองคนนะคะมังคุดด้านนู้นค่ะเดี๋ยวขนกลับบ้านได้เลย
ครับผม โอ้กินกันได้ทั้งตำบลเลยนะครับ
ไม่ใช่ที่สวนนี้ไม่ได้มีแค่ทุเรียนกับมังคุดตรงนี้เดี๋ยวนิวจะพาเข้าไปเดินตรงนู้นค่ะเป็นการเก็บเงาะสดๆเลยไปดูกันได้ไหม
อ๋อ อืมไปครับผม
ไปครับ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมไป
<laughs>
เดี๋ยวเราเดินเข้าสวนกันเลยค่ะพี่ๆคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้าสวนเนี่ยนอกจากจริงๆแล้วนิวเนี่ยก็เพิ่งมาสวนนี้ครั้งแรกนะคะแล้วก็ยังไม่รู้หรอกขั้นตอนวิธีการตัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะ ต้องขอแนะนำนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่ๆรู้จักกับลุงพองค่ะลุงพองสวัสดีค่ะลุงพอง
สวัสดีครับทุกคนครับ
ต้องบอกว่าลุงพองเนี่ยนะคะประสบการณ์กับสวนผลไม้เมืองจันทร์เนี่ยนะคะ10 ปี
ครับ
นะคะดังนั้นนะคะฝีไม้ลายมือในการตัด เงาะตัดลองกองเนี่ยไม่มีใครสู้ได้แล้วในละแวกนี้นะคะท้าชิงมาหลายปีแล้วไม่มีใครจะคิดสู้ดังนั้นวันนี้ค่ะลุงจะให้ลุงพองเนี่ยนะคะมาเป็นพี่เลี้ยงให้นิวแล้วก็พี่ๆเนี่ยมาดูว่าขั้นตอนการตัดผลไม้ที่ถูกต้องเป็นยังไง ได้ไหมคะลุงพองฝากตัวเป็นศิษย์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อาจารย์พองนะคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวลุงพองพาหนูลงไปที่สวนเลยค่ะลุงพองนำไปเลยไป ต้นแรกของเราค่ะต้นอะไรคะลุงพอง
เงาะครับ
ลุงพองคะเงาะนี่คือ
อันนี้พันธุ์อะไรครับเงาะ
พันธุ์อะไรเอ่ย
เงาะโรงเรียนครับ
เงาะโรงเรียน
ครับ
แน่นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนิวบอกตรงเลยนะคะว่าเงาะเนี่ยนิวก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีการตัดยังไงเพราะปกติเนี่ยเวลานิวเจอเงาะปุ๊บนิวก็เด็ดเลย
เด็ดอย่างนี้เลยครับอย่างนี้ก็ได้ครับ
นี่ อ่ะ นี่ถูกต้องเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเกิดว่าการตัดที่มันเป็นของชาวสวนเวลาเราตัดขายเนี่ยเขาต้องตัดแบบไหนอะคะช่วยตัดให้พวกพี่ๆดูหน่อยเผื่อให้เขาจะได้
ตัดสวน เขาตัดอย่างนี้ครับ
เผื่อ
เนี่ยตัดเอากิ่งเนี่ยนะครับ
เปลี่ยนอาชีพมาเป็นชาวสวนที่เมืองจันทร์นะคะ
ก่อนเขาจะตัดเขาตัดอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ย
อ๋อ
แต่งกิ่งไปนำตัวในตัวไปเลยครับ อย่างเงี้ย
นี่นะคะอาจารย์พองสำแดงเดชแล้วนะคะ
ครับอย่างเงี้ย เขาตัดอย่างเงี้ย เนี่ยครับ
อ๋อนี่
ทีนี้เรามาลอนครับ
ร้อนนี่คือหมายความว่ายังไงคะ
ครับ ลอนคือ
ดึงออก
ดึงออกเลยก็ได้ครับ
อ๋อแบบที่นิวดึง
ครับ
อืม
นี่นะคะ
แล้วก็ใส่เข่งเราไปขายครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมีบางเจ้าบางทีเขาก็มีทั้งกิ่งนี้ไปด้วยเพื่อที่ให้มันอยู่ได้นานขึ้นเปล่าคะลุงรู้
ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวเหรอคะ
ไม่ได้เกี่ยวครับ
เพิ่มน้ำหนัก
อ๋อเพิ่มน้ำหนักแล้วก็บางทีมัน
เพิ่มน้ำหนัก
แบบเอาแบบอย่างเงี้ยเขาก็จะมัดเป็นพวงอย่างเงี้ยเขาเอาแบบให้มันสวยงามครับ
อาจจะดูสวยงามนิดหน่อย อ๋อด้วยความสวยงามซะมากกว่าแต่ให้จริง
ถ้าขายในท้องตลาดเขาเอาเป็นลูกครับ
แล้วอย่างนี้
เป็นลูก
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่นะคะ
อืม
ดูซิว่ารสชาติเงาะสดๆจากสวน
อืมน่าจะอร่อยนะฮะ
เด็ดออกมาจากต้นเลยมันเป็นยังไง
น้องนิวครับน่าจะอร่อยนะครับ
โอ้ยพี่ไม่ใช่ค่ะนี่มันยังอ่อนอยู่ <laughs> ชิมกันพร้อมกันเลยนะคะ
โอเคครับ โอเคครับ
Cheers
อืม อร่อยมากครับหวาน
กรอบนะคะ คือนิวอ่ะเป็นคนจันทร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็กินผลไม้จันทร์มาตั้งแต่เกิดแหละแต่ก็ประทับใจกับความหวานกรอบแต่ว่า
อืม
ถามพี่ๆหน่อยมาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วก็มากินเงาะกินอะไรสดๆแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อืม มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องบอกว่า อยากให้ผู้ชมหรือคนทางบ้านได้มีโอกาสมากินอย่างที่เรากินนะ
อืม
อร่อยมาก
ค่ะ
จะตื่นเต้นกับการที่เราได้กินเด็ด เงาะกินเองนะฮะ
ตื่นเต้นใช่ไหมแต่ชอบ
ตื่นเต้นนะ ชอบครับชอบ
แล้วอย่างพี่ก้องอะคะ
หวานแล้วก็กรอบมากครับ ไม่เหมือนขายตามท้องตลาดทั่วไป
นี่
เพราะว่ามันสดจากต้นเลยครับ
ค่ะพี่เอกอะคะพี่เอกเป็นไงบ้าง
ก็คือเวลาทานเนี่ยสามารถใช้ปากกัดได้เลยเพราะว่า
ปลอดสารพิษครับ
ก็คือปลอดสารพิษใช่แล้วส่วนยาฆ่าแมลงที่ลุงใช้เนี่ยครับใช้
นี่
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมครับก็คือปลูกแล้วก็
ครับตามธรรมชาติเลยครับ
ตามเหมือนออกตามฤดูกาลใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ครับ
โอ
อันนี้หวานกรอ้บโดยธรรมชาติเลย
ถ้าเขาใช้สารเคมี มองดูแล้วลูกของเขามันจะดก
อืม
อืม
แต่สีมันจะแตกต่างกับหัวของเรา
สีมันจะเป็นยังไง
อืม
ครับ
ครับแดงกว่าหรือว่ายังไงครับ
ครับแดงสดกว่า
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นของธรรมชาติครับ
อันนี้เป็นธรรมชาติเลย
ครับ
นี่นะคะอาจารย์พองนะคะได้ให้ข้อมูลกับเรานะคะว่าที่นี่นะคะ
ก็เหมือนอย่างผลไม้ทุกอย่างที่เขาทำ
ปลอดสารพิษแน่นอน
อืม
ผิวมัน
ค่ะพี่ๆคะนอกจากลุงพองเนี่ยค่ะเขาจะเก่งกาจนะคะเป็นจอมยุทธในเรื่องของการตัดเงาะแล้ว
อืม
นอกจากนั้นค่ะลองกองใช่ไหมลุง อ้าวลุงคะไปโชว์ฝีไม้ลายมือในการตัดลองกองให้คณะพวกนิวดูหน่อยนะคะว่าจะมีฝีไม้ลายมือยังไงอะไรยังไงโอ้ยนี่นะคะบางคนเนี่ยคนกรุงเทพบางคนจะไม่ทราบว่าลองกองเนี่ยเขาจะงอกผลออกมาตามกิ่งก้านพวกนี้เพราะบางคนคิดว่าอาจจะอยู่ตามยอดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาออกผลตามกิ่งอย่างนี้ได้เลย
ได้เลยครับ อืม
แล้วคืออย่างเงี้ยเรา ตัดยังไงคะลุงพอง
ตัดเราเลือกตัดว่าเราจะตัดแบบไหนครับ
มันมีแบบไหนบ้างคะช่วยอธิบายให้หนูฟังนิดหนึ่ง
ครับ อย่างนี้มันยังไม่ไอเนี่ยเท่าไหร่ครับยังไม่งอมไม่ไอเนี่ยเท่าไหร่
ยังไม่สุก
ยังไม่งอม ตรงนี้มันมีส่วนไหนที่พอที่จะพอชิมได้บ้างไหมคะ
อันนี้ชิมได้แล้วครับ
อ๋อได้เลยเหรอคะ
ครับ ได้เลยครับ
อ่ะงั้นตรงนี้ได้เลยนะคะโอ้โหใกล้ๆเลยค่ะไม่เอาตรงไหนละนี่นะคะปริดออกมา
ได้ครับ
แกะโอ้โห นี่ ไอ้ยะ
อืมอืม
ไงขาวนวลนะขาวนวล <laughs> พี่ๆคะอย่ารอ
ครับ
สีสันมันไม่สวยหรอกครับ
ช้าค่ะ
สอนวิธีการแกะพี่ด้วยสิ
ได้เลยค่ะมันคือนิวเนี่ยที่จริงอ่ะเขามีวิธีการแกะที่ง่ายนะแต่อันนี้นิวอาจจะเป็นเพราะว่าเราชินกับการแกะที่หัวเพราะบอกแกะตรงก้นมันจะง่ายกว่าปะคะ
ครับเหมือนกันหมดครับ
ลุงพอง
ต้องแกะที่หัวใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวนิว
ที่หัวนะง่ายกว่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หัวพี่ค่ะหัวของลองกอง <laughs> ตายละรายการนี้สุดยอดจริงๆได้ไหมคะนี่นะคะจับอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม
ที่หัวดีที่สุดครับ
อ๋อ
พร้อมกันนะคะเป็น
อ่าฮะ
step one two three นี่แล้วก็บีบค่ะ
อ๋อ
ค่อยๆบีบอย่าบีบแรงนะคะค่อยๆบีบให้มันเป็นกลีบออกมา
นี่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ให้อาจารย์พองนะคะสาธิตการตัดหรือว่าสาธิตการดูลองกองว่าไหนมีสารไม่มีสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวนิวจะให้คณะค่ะ ผู้ที่ติดตามมาเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพเลยนะคะเป็นผู้ตัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากกับคณะที่อยู่ที่สำนักงานอีกทีนึงอ้าวค่ะพี่เชิญเลยค่ะทั้งพี่
อ่า
เลือก
เล็ง
โก
เลยครับ
ไว้แล้วเล็งไว้แล้วพี่ก็เล็งไว้แล้ว
นะคะทั้งพี่ก้องทั้งพี่เอก
ตัดเลยครับ
เล็งพวงไหนตัดไปเลยค่ะ
ตัดตรงนั้นนะครับพอดีเลยปั๊บ
น่านะคะ
อยู่นี่ไหมพี่
ชาวสวนเมืองจันทร์นะคะชาวสวนเมืองจันทร์ อ้าวใส่ย่ามใส่ย่ามนี่เรามีอุปกรณ์พร้อมคือที่เห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
กลับบ้านแล้วนะครับ
<laughs> ไหนพี่เอกกับพี่ก้องอยากลองไหมคะลองเลยลองเลยเต็มที่เลยค่ะตัดเลยค่ะ
อ่าต่อครับผม
เอานี้ดีกว่า
จะได้รู้ว่าการเป็นชาวสวนเมืองจันทร์เป็นแบบนี้นะไปกรุงเทพกลับไปกรุงเทพจะได้เล่าให้เพื่อนฟังได้
อืม
ว่าเป็นแบบไหน
ยังไงคือถ้าใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มีโอกาสได้มาตัดผลไม้เอง
หวานมาก ใช่ค่ะ
มีโอกาสได้มาชิมในสวนเองมาแบบเรา
ใช่ เคพีการ์เด้นค่ะคุณผู้ชมจันทบุรีมากันได้ค่ะรับรองว่าเต็มอิ่มมากเลยค่ะ
นี่ครับวันนี้ครับก็ได้ของฝากนิดหน่อยครับ จากสวน เคพีการ์เด้น นะฮะก็จะมีเงาะแล้วก็ลองกอง
อืม ไง
เป็นฝีมือตัดเองครับ
น่าเห็นไหมภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจครับ
แบบว่าปกติเราจะกินผลไม้ก็คือไปซื้อตามแผงผลไม้ใช่ไหมแต่วันนี้เราได้มาลงพื้นที่สวนเด็ดเองตัดเองกินเองภูมิใจว้าวเป็นชาวสวนชาวจันทร์เต็มตัวแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่ตรงมังคุดค่ะแล้วก็มังคุดเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่สีดำอย่างเดียวในตะกร้านี้นะคะมีทั้งสีออกเขียวๆแล้วก็ออกแดงๆเนี่ยเห็นไหมคะสามสีเลยทีเดียวแต่ทีเนี้ย ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะต้องถามลุงพองว่าลุงพองคะมันต่างกันยังไงคะสามสีแบบเนี้ย
ครับ สามไอ้สีอย่างเงี้ยเขากินได้เลยครับไอ้สี
อ๋อสีดำนี่กินได้เลยนี่กินได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็
ครับ แล้วสีอย่างเงี้ยประมาณอีก2 วันครับ
สีนี้ประมาณอีก2วันนะคะคุณผู้ชมถึงจะกินได้
กินได้มันจะหวานถ้ากินมันจะออกเปรี้ยว
จะหวาน อ๋อแล้วไอ้สีออกเขียวๆ
สีอย่างเงี้ยประมาณในเนี่ย4 วันครับ
4 วันนะคะคุณผู้ชมเวลาเลือกซื้อก็ต้องดูให้เป็นนะคะว่าเราจะไปทานเลยหรือว่าเราจะเอาไปฝากใครอีกกี่วันก่อนจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะศึกษาได้
ถ้าเป็นลูกดำอ่ะเราประมาณค้างคืน2 วันอ่ะมันจะแข็งครับ
อ๋อคือควรซื้อแล้วกินเลยดีกว่าอย่าไปค้างคืนนะคะไม่งั้นจะแข็ง
ครับซื้อ ครับ ครับ
พูดถึงมังคุดแล้วนะคะ คนกรุงเทพหรือว่าคนต่างจังหวัดที่อาจจะไม่มีสวนผลไม้ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าการปอกมังคุดเนี่ยทำยังไงบางคนก็ใช้มีดเนาะแต่จริงๆแล้ววิถีชาวสวนค่ะลุงพองสาธิตนิดนึงค่ะว่าเขาแกะกันยังไง
ครับ
นี่เนื้อขาวเป็นยองใหญ่ นะคะ หลังจากที่เราดูอาจารย์พอง แกะสาธิตการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆค่ะจากกวนของนิวนะคะลองแกะดูซิว่า ผลการแกะมังคุดโดยมือครั้งแรกที่สวนจันทบุรีจะเป็นยังไงเชิญได้เลยค่ะ ไอ ก็พอได้ก็โอเค ดี
ได้แล้วครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
นะ
ได้แล้ว
ใช้ได้ใช่
ใช้ได้แล้วครับ
อาจารย์พอบอกว่าใช้ได้แสดงว่าก็โอเคอ่ะกับการแกะมังคุดครั้งแรกนะคะโดยใช้มือไม่ใช้มีดแบบนี้แหละค่ะที่ เคพีการ์เด้น ค่ะ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just
โอ้คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราได้ความรู้ต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องของการตัดผลไม้ตัดเงาะตัดลองกองนะคะและที่สำคัญค่ะ ราชินีผลไม้การแกะเจ้ามังคุดนั่นเองค่ะ กับอาจารย์พองนะคะ ผู้ฝึกปรือในวงการของผลไม้เมืองจันทร์มากว่า 10 ปี ต้องขอบคุณลุงพองมากเลยนะคะ ที่วันนี้ให้นิวแล้วก็ผู้พี่ๆเนี่ยเป็นลูกศิษย์ในการเก็บผลไม้กันนะคะ เดี๋ยวไว้จะแวะเวียนมาที่สวน KP Garden อีกนะคะ ขอบคุณมากอีกทีนึง เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนิวจะพาไปดูในส่วนของผักออร์แกนิกกันต่อนะคะ ว่าเขามีความน่าสนใจยังไง แล้วก็รับประทานได้ด้วยค่ะ ไปดูกันได้ค่ะ
คิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่าให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องยิ่งตอนที่ไม่มีเธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใครเมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึง
ค่ะนอกจากสวนนี้นะคะจะเต็มเปี่ยมไปด้วยผลไม้แล้วเนี่ยตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะนั่นก็คือผักไฮโดรโปนิกนั่นเองค่ะก็เนี่ยค่ะเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะแล้วก็มีการนำวิทยาการแบบสมัยใหม่เนี่ยมาใช้ด้วยนะคะบอกแล้วว่าสวนในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยไม่ได้ขึ้นชื่อแค่ผลไม้อย่างเดียว แต่ว่ายังมีการประยุกต์นะคะนำในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาผสมผสานด้วยน่าสนใจอีกแห่งหนึ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากให้ลองกันนะคะนั่นก็คือการตัดทุเรียนค่ะแล้วก็การรับทุเรียนแบบชาวสวนเมืองจันทร์นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะตัดทุเรียนก่อนค่ะพี่เชิญเลยค่ะ
เริ่มแรกต้องขอเข้ามากันครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตัดได้เลยค่ะ
ขั้วครับจับขั้วข้างบน
โอเคเอาพูดนะครับ
อย่างนี้นะคะอ๋อนี่มีอาจารย์พอง ได้มาแล้วนะคะ
เยี่ยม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 
นี่เราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูการเก็บหรือว่าการรับทุเรียนแบบชาวจันทร์กันค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เดินลงไปในสวนนะคะ กินผลไม้นะคะ เงาะมังคุดลองกอง แล้วก็ในส่วนของการลองนะคะ รับลูกทุเรียนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกนะคะ ของคณะเดินทางที่มากับเที่ยวกับนิววันนี้นะคะ เริ่มที่พี่โกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับผม โอ้ ครับก็บรรยากาศดีมากเลยวันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้มาชิมผลไม้สดๆในสวน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามากินในสวนเนี่ยอร่อยกว่าซื้อกินข้างนอกอีกครับอยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีโอกาสได้มากินอย่างที่ผมมากินตอนเนี้ยนะได้ทั้งรสชาติที่อร่อยบรรยากาศที่เรียกว่าร่มรื่นนะ
อืมค่ะ
ยิ่งพาครอบครัวมาด้วยนะครับแน่นอนครับว่าสนุกมาก
ฟังพี่โกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นพี่ก้องบ้างค่ะนะคะ พี่ก้องนี่นะคะได้ฉายาว่าคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามคุณชายดูนะคะ ว่าคุณชายได้ มาที่สวนผลไม้เมืองจันทร์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มากินผลไม้ในสวนเหมือนกันก็ประทับใจมากเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้เห็นสวนแบบนี้เยอะเท่าไหร่ พอได้มาสัมผัสจริงก็รู้สึกดีมันปลอดสารพิษ
อืม
ก็ทำให้รู้สึกว่า พอเรากินเข้าไปสุขภาพเราจะดีครับ
อืม
โอเคครับ
ค่ะเหลืออีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะนั่นคือพี่เอกนั่นเองพี่เอกคะความรู้สึกประทับใจยังไงกับสวนเมืองจันทร์แล้วก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวยังไงบ้างคะ
ครับก็ประทับใจครับแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติของผลไม้เนี่ยหวานเป็นธรรมชาติแล้วก็ ในละแวกเนี้ยของเมืองจันทร์เนี่ยยังมีที่เที่ยวอีกนะครับอย่างเช่น ในใกล้ๆสวนนี้ก็คือจะเป็นน้ำตกกระทิงนะครับหรือไม่ก็ ถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นทะเลครับผมก็คือเที่ยวจังหวัดจันทร์ได้ ครบทุกอย่างจริงๆครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่านี่เป็นคำบอกเล่าจากนักท่องเที่ยวที่มานะคะ มากับคณะนิวเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยประทับใจเนาะกับการมาเที่ยวสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็อย่างที่พี่เอกบอกไว้นะคะว่าจันทบุรีเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการสยามฟรีสไตล์แล้วค่ะนิวนะคะพี่โกแล้วก็พี่หมอของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็พี่เอกนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ